สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoners War Chronicles นั่นเองนะฮะ แล้วคอนเทนต์ในวันนี้ครับผมจะเป็นการเปิด scroll Transcendent 10 ใบ คือตอนแรกที่ผมเติมเข้าไปเนี่ย มันเป็นแพ็คจบหอนภาใช่ป่ะ มันได้ Transcendent มาประมาณนี้เลยครับผมประมาณ 8 ใบ แล้วก็ช่วงนี้เกมแจกโคตรเยอะทุกคนนี่มีกิจกรรม summon ด้วย นี่เลยครับผมหลายๆคนน่าจะรับแล้วก็เปิดกันไปหมดแล้วเนอะใครได้ตัวอะไรเนี่ยลองพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยได้ไหมผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูช่องผมเนี่ยได้อะไรกันบ้าง ส่วนของผมเนี่ยก็จะมาเปิดในคลิปนี้เนี่ยแหละนี่ครับผมรับแล้วนะฮะโอเคเป็น scroll การันตี 5 ดาวแท้เลยนะทุกคนไม่ได้แจกบ่อยๆนะไอ้ scroll เนี่ย5ดาวแท้เกม Summoners War นะครับผมขึ้นชื่อเรื่องความแบบดูชื่อกิวผมซะก่อน NA to us นะฮะทางวิทยาศาสตร์นะผมของเกลือนะฮะเรียกได้ว่าเกลือสู่พวกเราแม่งเงยกูออกกิวดีไหมเนี่ย โอเคก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันนี่แหละตอนนี้เรามี scroll Transcendent ทั้งหมด 10 ใบนั่นเองนะฮะไอตัว Blessing ของผมน่าจะหมดไปแล้วเนอะเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ดวงผมโคตรดีทุกคนผมนั่งจิ้ม scroll ส้มทีละใบทีละใบทีละใบเนี่ยเชื่อไหมทุกคนว่าเปิดไม่ถึง100ใบผมได้ 5 ดาวมาประมาณแบบ 5 ตัว 6 ตัวก็คือ Blessing อ่ะของผมก็คือออกครบเลยแล้วที่มันได้มากกว่านั้นก็คือนี่เลยทุกคนนี่ครับผมได้ Vampire Hunter แสงมาด้วยโคตรดวงดีเลยช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าดวงผมมันโคตร top form ทุกคนได้ออมืดไม่พอหลังจากนั้นแวบหนึ่งได้แวมแสงมาต่ออีกวันนี้ต้องได้ตัวใหม่ๆแล้วทุกคนจริงๆนะอีเนี่ย scroll ส้มเนี่ยทีเผลอไปก่อนละกันนะครับนี่เรียกได้ว่าเปิดทีเผลอแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้การันตีอะไรนะโอ้โหทุกคนแสงส้มโคตรเยอะบอกเลยได้รับตัวพรด้วยนะฮะไออูนีมืดเนี่ยโคตรดีนะครับผมใครที่ยังไม่มีแล้วเปิดได้นี่ก็ถือว่าโอ้โหโคตรดวงดีมาทุกคน scroll Transcendent โอกาสได้ 5 ดาวก็คือ 100% มีโอกาสได้ 5 ดาวแสงมืดเนี่ยผมว่าน่าจะราวๆประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งมั้ง Transcendent 10 ใบทุกคนสาธุขอแสงมืด 5 ดาวตัวใหม่ๆไม่ก็นกแก้วน้ำอาร์คน้ำไม่ก็คิเมล่าน้ำนะฮะสักตัว 3 2 1 ไปครับผมขอดีๆ เฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยได้อลอกไม่คุ้นผมไม่ค่อยเปิดได้ไอตัวนี้เท่าไหร่นะ มันไม่ได้ใช้แล้วอะดิไปต่อเลยไปต่อแบบไม่หยุดยั้ง
勝負ならいつでも受けて立つよ。
โอ้โห Magic Knight ลมตัวแจก Battle Pass เดือนที่ 2 นะฮะนี่ก็เปรียบเสมือนว่าเราเสีย scroll Transcendent ฟรีไปอีก 1 ใบไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือน 2 ใบที่เกมมันแจกเรามาผมโยนทิ้งทะเลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะได้เกลือมา 2 กองแม่งเอ้ยสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาแล้วก็จิ้มไป5ดาวแสงมืดตัวใหม่ๆนกแก้วน้ำอาร์คน้ำคิเมล่าน้ำขอตัวใช้งานเอาไป up skill ก็ยังดี
暴風が吹き荒れる。
โอ้พายุอีกแล้วว่ะเอ้ยไอตัวนี้ได้ใช้มั้ง <laughs> หูแต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วว่า skill โพล่าแสงผมเต็มแล้วว่าเรียกได้ว่าอัตราเติบโตของ ID ของผมยังเท่ากับ0นะเอาหน่อยเพื่อนสู้ๆบอกคนดูแล้วบอกตัวเองนี่แหละนะไป
この舞であなたを。
ขอให้การล่ำโอ้โห dialogue ไม่คุ้นตัวนี้เพิ่งเคยได้ปะเคยได้แล้วนะฮะเอาจริงๆว่าทุกคนรอบนี้แม่งโคตรยับเลยแต่ละตัวที่ออกมานี่ก็คือไม่ได้ใช้เอาหน่อยครับไปต่อไปเติบโตหน่อยได้ไหมทุกคน ไอ้ Jack O'Lantern นี่ก็เปิดแบบปงๆละขอหน่อยเพื่อนอย่าใจร้ายอย่าใจร้ายโอ้ยถูกหลอกโอ้ยชิบหาย อะไรวะเนี่ยบ้าปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรไม่ถูกต้องนะทุกคนดุดันไม่เกรงใจคนเติมเงินเลยไอแพ็ค scroll Transcendent 7ใบอ่ะเกือบครึ่งหมื่นเลยนะครับน้องๆโอ้โหดูได้แต่ละตัวโคตรหยาบบอกเลยนะฮะโอ้โหเปิดได้ฟักทอง2ตัวติดนี่แม่งโคตรอับปรีเลยนะจริงอาร์คแสงไป
あなたは私が守ると誓おう。
ปกป้องเจ้าเองโอ้โหไอตัวนี้ดีนะ มี passive กันคีให้ทีมมั้งเท่าที่จำได้ ยังหนักเหลืออีก3ใบทุกคน
永遠に消えない
รอยแผลเป็นที่ไม่อาจลบเลือน แต่ละตัวหยาบอยู่แม่งเอ้ยทุกคนเหลือ2ใบแล้วว่าเหลือ2ใบแล้วว่าทำไงดีวะเนี่ยสร้อยคอยแน่ช่วยด้วย <laughs> อยากโหลด save กลับไปเปิดใหม่เลยนะฮะได้มอนอย่างนี้แต่ละตัว <sighs> ดีๆขอใช้งานคีเมล่าน้ำยังไม่มีเลยเพื่อน
あなたを苦しめる者は許さない。
<laughs> ทุกคนดูแต่ละตัวดิทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมาใบสุดท้ายแล้วทุกคนสุดท้ายแล้วใบนี้ใบสุดท้ายแล้วไม่ได้กดดันนะ com2us แต่ใบนี้ใบสุดท้ายแล้ว
あなたについていきます。
ทุกคนมีใครซวยกว่านี้ไหมพวกนายว่ามีใครซวยกว่านี้ไหมไม่ไหวแล้ววะอันนี้ถือว่าเป็น special bonus สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกันนะมันซีบไหวแล้ว ขอหนึ่งม่วงพอขอหนึ่งม่วงพอแล้วเดี๋ยวไปเปิดต่อใน stream แล้วกันโอ้โหชูชูจะได้หนึ่งม่วงหรือเปล่า200ใบเผลอๆจะไม่ได้เอาโอ้โหลิดแสงอันนี้ตัว blessing นะชีวิตมันเครียดว่ะ <laughs> ทุกคนคือไม่ได้ตัวใช้งานมาสักกะตัวเลยเมื่อกี้ แล้วคือแบบ จะได้เหลือไปเปิดใน stream ไหมเนี่ยเหลือ170ใบแล้วอะขอแค่ฟ้าม่วงฟ้าเดียวเองเพื่อน ได้ legend แล้วอ่ะเดี๋ยวเปิด legend เผื่อจะมาจาก legend แล้วกันนะอันนี้คือไหลแล้วทุกคนอาการคนไหลนะอาการคนร้อนโอ้โห legend ก็ไม่ให้กูเนี่ย <laughs> ไปยาวๆจริงๆมันควรจะจบตั้งแต่ไอ legend ไอ transcendent 10ใบแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ให้อะไรผมมาเลยอ่ะ ลิงน้ำ ไอซีรีส์ลิงเนี่ยมันก็ดีนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงมันหยุดไม่อยู่แล้วว่ะทุกคนคนคนนี้มันหยุดไม่อยู่แล้วว่ะขอหนึ่งม่วงพอขอหนึ่งม่วงพอ เดี๋ยวเรามากำหนดกันดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดอีก30ใบแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว <laughs> ฉันจะปิดคอมแล้วก็ลงไปวิ่งแล้ว ออกไปเผชิญหน้ากับชีวิตจริงดีกว่า ชีวิตในเกมมันโหดเกิน <laughs> โอ้โห ไอ้ที่30ดาวโหดเกินเพื่อน ขอเติบโตหน่อย สงสัยเกมมันคงคิดว่าผมเติบโตไปแล้วช่วงนี้ ID ohbigz มันจะได้แสงมืด5ดาวรัวไปแล้ว เติบโตเร็วไปหน่อย นี่ผมน่าจะเล่นมายังไม่ถึง20วันเลยมั้ง ID เนี้ย ตอนนี้ CP ของเรามันประมาณ 430,000 จริงๆถ้า boost สุดน่าจะได้ประมาณสัก 450,000 เกมบอกว่ามึงโตเร็วไปแล้วพาวๆบ้าง ต้องโดนคุมกำเนิดนะฮะ โอ้โห ohbigz จะเกิดโดนเกม Summoners War คุมกำเนิดซะก่อน <laughs> ขอสักม่วงนึงนะ แสงมืดแสงมืดเดี๋ยวเอาไว้ ผมว่าจะเก็บให้มันครบแบบ 20-30 ใบแล้วค่อยเปิด อีก7ใบทุกคนอีก7ใบ ขอ1ม่วงพอ เดี๋ยวผมเปิดอีก30ใบแล้วกันนะ <laughs> กลับมาเปิดทีละใบดีกว่า เผื่อมันจะมา เผื่อมันจะได้ เรียกได้ว่าวินาศสันตโลนะฮะคำจำกัดความสั้นๆของคลิปนี้นะฮะ ขอ1ม่วงได้โปรด ขอให้ได้ลุ้นหน่อยนะ scroll legend ดวงมืดกูก็เอาอะจังหวะเนี้ย โอเคครับ แม่งเอ้ยหนักจัดว่าหนักนะ ผมไม่ชอบเลข9ทุกคนเปิดทิ้งไปอีก10ใบ <laughs> โอเค อย่างน้อยๆก็ผ่าม่วงให้ ขออีกม่วงได้ไหม ได้ม่วงเดียวเนี่ย รวมพลังแห่งนภานกแก้วไฟอย่างนั้นน่ะเหรอ อย่างน้อยๆก็เอามา up skill นกแก้วน้ำได้ เนี่ยแหละน่าจะเป็นตัวที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์กับ ID ตัวแรกเลยนะ ของวันนี้นะ แม่งเอ้ยอยากจะร้องไห้ เอา scroll 5ดาวแท้กูคืนมาเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่ามาเปิดลุ้นกันสนุกๆแล้วกันเนอะหวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็คนที่ได้ scroll Transcendence 2ใบจากไอกิจกรรม summon จากไอ banner ที่ผมรับไปตอนต้นคลิปอะลองมาพิมพ์บอกหน่อยได้ป่าวว่า 2 ตัวที่เปิดได้มีตัวอะไรบ้าง ใครที่ยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ใครที่เปิดไปแล้วแล้วก็ได้ตัวแบบกำหมัดกำหมัดเนี่ยก็ถือซะว่ามีผมเป็นเพื่อนแล้วกันนะ วันนี้โอ้โหเละ <laughs> เละกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร ถ้าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยดูกันสนุกแล้วก็มีความสุขเนี่ย แล้วก็อย่างน้อยๆก็มีเพื่อนเกลือเนอะก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจครับผม แล้วก็ subscribe channel ของ OB กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วผมบ๊ายบาย peace